พั้นรักแมวเดือด อินฟลูถูกใส่ร้ายทนายเจบีลั่นเตรียมจัดหนัก ประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตใจหายแล้วก็หัวเสียแทนเนี่ยมาจากเคสของพั้นรักแมว หรือพันพันธิตาบุญชวนดาวเด่นในโลกออนไลน์เจ้าของแฮชแท็กพั้นรักแมวค่ะ เมื่อน้องพันเขาต้องมาเจอกับเรื่องประวัติใจจากการถูกกล่าวหาเท็จอย่างรุนแรง โดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่ว่าเธอเนี่ยใช้ อภิสิทธิ์ หรือเส้นสาย ในการสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เรื่องนี้ทำเอาชื่อเสียงเสียหายแถมยังบั่นทอนจิตใจของพั้นรักแมวไปมากเลยค่ะ แต่ค่ะ ข่าวดีที่ทำให้แฟนๆโล่งงอกมาแล้ว เมื่อทนายดังสายลุยอย่าง ทนายเจบีหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเจบีลอเยอร์เนี่ย เขาออกมาประกาศสิทธิ์ผ่านช่องทาง TikTok ของตัวเองเลยค่ะ ฟันธง ว่าตอนนี้ทีมกฎหมายมีหลักฐานครบมือและทราบตัวบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าวปลอมใส่ร้ายพั้นรักแมวเรียบร้อยแล้วค่ะ แถมยังลั่นวาจาเสียงดังฟังชัด ว่าจะเดินหน้าเอาผิดตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ไม่มีการเจรจา ไม่มีการยอมความ ใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อให้คนทำผิดได้รับโทษตามกระบวนการและเรื่องนี้จะได้เป็นเครื่องเตือนใจ เป็นบรรทัดฐาน ให้สังคมเห็นว่าการกล่าวหาคนอื่นมั่วซั่วแบบไม่มีหลักฐานเนี่ยมีผลตามมาแน่นอน ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นเนี่ยพั้นรักแมวก็ได้ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากทนายเจบีนี่แหละค่ะ เพราะเห็นว่าเป็นทนายที่คอยช่วยเหลือเรื่องกฎหมายให้กับประชาชนอยู่บ่อยๆ และน้องพันเขาก็พร้อมเต็มที่ที่จะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ งานนี้บรรดาแฟนคลับและผู้ติดตาม พั้นรักแมว ก็คือโล่งงอกและก็เฮกันลั่น ค่ะ พากันส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจน้องพันสุดพลัง พร้อมสนับสนุนการดำเนินการทางกฎหมายของทนายเจบีในครั้งนี้แบบไม่มีกั๊ก และตอนนี้ทุกคนก็คือเกาะขอบจอรอติดตามความคืบหน้าของคดีแบบนาทีต่อนาทีเลยค่ะ ขอให้ความจริงปรากฏและคนทำผิดได้รับผลกรรมตามกฎหมายนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ตีหนึ่งที่คูเมืองตีสองที่สอนะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ยิ้มหวาน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ตีหนึ่งที่คูเมืองชอบดูและฟังครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า อยากเป็นแมว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขออนุญาตหัวครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า มีอีกครับพันเข้าเรียนอะตอมเข้าคุก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เห็นตอนแรกนึกว่าจดทะเบียนสมรส คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกรียนคีย์บอร์ดหนาวแล้วคนเอ็นดูน้องเยอะซะด้วยฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พี่ทนายยิ้มหวานจัดเมียพี่จะนอยปะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ยิ้มแช่ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทนายเจบียิ้มกว้างมากเลยค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า น้องเรียนเก่งตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า เด็กดีมีวินัยเป็นคนที่มีความสุขจริงจังในเรื่องการเรียนแบบอย่างที่ดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ต้องมาโหนกระแสแล้ววะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทนายเขินแย่เลยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ตัวขาวจั๊วเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ค่าเทอม incoming ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนหรือหลอดไฟสว่างมาก คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าใครใส่ร้ายชั่วมากนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าแล้วคือบอกว่าสอบติดแพทย์ได้เพราะผู้ติดตามเยอะเอียงว่ามากเลยนะอันนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากป่วยให้พันรักษา แต่ขออย่างเดียวอย่าเรียนสัตวแพทย์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าชีวิตคนเราเริ่มต้นที่อนุบาลมาเชียงคานต้องเริ่มที่มะพร้าวแก้วค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเปรี้ยวกำหมัดแล้วนะคุณทนาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทนายดูมีความสุขนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่ทนายยิ้มไม่หุบเลยนะครับใบแจ้งความนะครับไม่ใช่ใบสมรส คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าน้องน่ารักว่าที่คุณหมอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่ทนายพี่ดูมีความมาขุกเกิน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าดีแล้วครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคุณทนายพ่อบ้านใจกล้านี้เอง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจัดไปบางคนชีวิตเงียบเหงาเกินไปจัดให้มีเรื่องคิดบ้าง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใครมาใส่ร้ายน้องพันเราเอาให้สุดครับทนาย คอมเมนต์นี้มากล่าวว่าชดใช้เป็นเงินสดและไม่ใช่เป็นกระเช้ากันนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าคอยดูนะข้อความไปแจ้งความมันจะพูดคำว่ามาอยู่กันไม่กี่ประโยคหรอกรู้เท่าไม่ถึงการคึกคะนองคอยดูอ้างแบบนี้อีกแล้วให้สุดอย่าไปยอมให้คนพวกนี้เห็นปากดีกันจังเรียกค่าเสียหายด้วยเยอะๆหน่อยค่าเสียชื่อเสียง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าติดตามน้องอยู่นะคะสวยน่ารักแล้วที่สำคัญน้องเก่งมากๆเลยค่ะสอบติดหมอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าและดูทนายยิ้มมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ารูปแกงไหมหน้าลอยๆ retouch ให้น้องหน่อย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคดีต่อไปไปเคลียร์ที่บ้านทนาย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเกรียนคีย์บอร์ดปกนี้ต้องโดนซะบ้าง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าน้องเขาเรียนหนักจนตาบวมขนาดนี้ยังหาสน้องเขาใช้เส้นเฮ่อ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าลุยครับเป็นกำลังใจให้หลานพั้นรักแมวครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทนายกลับบ้านระวังโดนสวบนะฮะยิ้มขนาดนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตีหนึ่งอ้ายเขาอยู่คูเมือง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเรียบร้อยดูไว้นะครับพวกที่ลงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผู้กระทำความผิดอีกฝ่ายเป็นกลุ่มเยาวชนที่กระทำความผิดเดิมๆซ้ำๆไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเยาวชนแถมเป็นกลุ่มอีกนะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าปกติผมจะปฏิเสธการรับงานทนายมาตลอดแต่พอรู้ว่าเป็นน้องพัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าใครมันช่างใจร้ายใส่ร้ายคนสวยได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนนี้เขาเรียนเก่งตั้งแต่เด็กแล้วนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายิ้มตามทนายเลยค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าเพิ่งรู้ว่าทนายคนนี้ว่าความได้ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าน้องสวยและเก่งจริงๆนะเห็นน้องตั้งแต่เล็กๆเห็นมาตลอดผิดหรอที่เป็นคนที่ทั้งสวยและเก่งคนบ้านเดียวกันคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าใครไปทำกับแมวน้อยได้เนาะอคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจัดไปสงสารน้องพั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าถ้าตั้งใจจะเป็นตัวอย่างของสังคมจริงๆก็ควรให้อภัยกันนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าการสอนเยาวชนที่ดีที่สุดคือต้องให้เขารับโทษตามที่ก่อจริงให้รู้ว่าตนเองต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่เขาเป็นทนายจริงๆจริงๆหรอครับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าอยากรู้ว่าน้องทำ dolly eye ไหมหรือธรรมชาติถ้าทำคลินิกไหนแนะนำด้วยชอบมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากเห็นเอียตอมออกรายการข้าเอามาทั้งกลุ่มเลยได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทนายเจบียิ้มหวานเวอร์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่านึกว่าจดทะเบียนสมรสค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านึกว่าจะไม่ทำงานทนายซะแล้วเจบี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมื่ออยู่เฉยๆชีวิตอาจจะราบเรียบเกินไปงั้นรับไปหนึ่งหมายจะได้หายเซ็ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสมเขาตั้งใจมากยังไปใส่ร้ายคนอื่นมั่วๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าบ่ายโมงที่หน้าบัลลังก์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าพระราชบัญญัติคอมถ้าอ่อนไปเมื่อไหร่จะประกาศพระราชบัญญัติคอมสักที คอมเมนต์นี้กล่าวว่าน้องถูกใส่ร้ายแต่ในเม้นใส่ใจน้องทุกคนเลยมีแต่คนดูน้องไม่สนใจข่าว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าน้องพันน่ารักค่ะน่ารักแถมเรียนเก่งอีกตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กๆสมัยนี้เด็กๆควรเอาน้องพั้นรักแมวเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะนี่ซีเน็ตไอดอลตัวจริงต้องน้องพั้นรักแมวค่ะ